จังหวัดแพร่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานเกษตรจังหวัด
อวนครับผมไปด้วยกลิ่นอายวัฒนธรรมล้านนา การถ่ายทอดผ่านบทเพลงครับผมกับการแสดงนะครับผมแอลกาไปด้วยกันม่วนอกปลอดภัยสุขใจทั่วหน้าขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นะคะซึ่งการแสดงที่พวกเรานะคะได้สัมผัสกลิ่นอายซึ่งจริงๆแล้วก็คงจะมีประสบการณ์แล้วก็ผ่านโอกาสนะคะเรื่องราวมากมายได้ไปเขามีการทำการเกษตรอยู่แล้วแต่ว่าที่จริงเนี่ยนะคะเราจะได้ร่วม
ครับ
การจัดงานดังกล่าวเป็นโครงการเพื่อเชื่อมโยงและส่งเสริมเครือข่ายตลาดเกษตรกร ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน ส่งเสริมเครือข่ายระดับจังหวัดให้เกิดการสนับสนุนและจำหน่ายสินค้าสู่ตลาดเกษตรกร การเชื่อมโยงเกษตรกรในเครือข่ายการส่งเสริมการเกษตรที่แตกต่างกันตามชนิดพืช การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินงานสู่ความเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืน อีกทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดการจำหน่ายสินค้าเกษตรในพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ตลอดจนผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าคุณภาพปลอดภัยจากเกษตรกรโดยตรงจำหน่ายในตลาดเกษตรกรและขยายสู่ตลาดในระดับที่สูงขึ้น เช่นในตลาดโมเดิร์นเทรดฟังความคิดเห็นจากผู้บริโภคเพื่อให้เกษตรกรได้มีการพัฒนาปรับปรุงสินค้าให้ดีขึ้น กิจกรรมในงานประกอบไปด้วย การแสดงและสั่งสินค้าคุณภาพจาก แปด อำเภอของจังหวัดแพร่ การจัดนิทรรศการให้ความรู้เกษตรปลอดภัย สถานีองค์ความรู้
นอนภาคราชการเราจะร่วมมือร่วมใจเอาแบบลุมปัญหา วันนี้จังหวัดแพร่จะก้าวไปสู่ก้าวใหม่ อย่างที่ท่านเกษตรจังหวัดสื่อให้เราเห็นในเวทีหลายๆเวทีแล้วสื่อมวลชนก็ไปร่วมหลายๆงาน ลำไยเหมือนกันเนี่ยเวลาแกะมาแล้วรสชาติอร่อยเหมือนกันเนี่ยแต่ถ้าขายเป็นลูก มันราคาหนึ่ง ถ้าขายเป็นช่อมันก็อีกราคาหนึ่ง และถ้ายิ่งมันเป็นสินค้าพรีเมียม มีตีตราว่าดังๆว่าจังหวัดแพร่ของเราจากนี้เป็นต้นไปก้าวเล็กๆนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมงานสำคัญ มหกรรมผลิตภัณฑ์ และสินค้าเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่ ในปีนี้คือปี หกแปด และเราจะจัดไปทุกๆปี ขอบคุณท่านเกษตร ขอบคุณทุกคน ขอบคุณครับ
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับและนี่คือพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการครับของงานมหกรรมผลิตภัณฑ์และสินค้าเกษตรครับส่งเสริมเกษตรปลอดภัยยกระดับสินค้าเกษตรของจังหวัดแพร่และเปิดโอกาสให้กับผู้บริโภคได้เข้าถึง
นะคะแห่งความยิ่งใหญ่ จากทางของสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่รวมไปถึงกับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านนะคะได้ถ่ายรูปภาพแห่งความประทับใจในโอกาสนี้กันก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ
ครับ นะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
อนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนายแพทย์ทศพรนะคะจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้ง
การเชื่อมโยง
ใช่แล้วค่ะ
ของเกษตรกรรวมไปถึงผู้บริโภคอีกด้วย
มันจะมีความปลอดภัยอย่างไรนะคะที่จะส่งต่อผู้บริโภค
ครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้สมกับชื่อเมนูยำส้มโอมาฟาดฟันกันอย่างเต็มที่เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะไปครองเพราะฉะนั้นก็ร่วมลุ้นไปพร้อม
ที่
ครับ
ผู้ประกอบการท่านไหนซึ่งเป็นกับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะแต่ทีมเนี่ยต้องสามคนเท่านั้นนะคุณ
ตอนนี้มีทั้งหมดห้าทีมด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับห้าทีมเตรียมตัวนะคะในการเตรียมวัตถุดิบบริเวณทางด้านหน้าซึ่งวัตถุดิบที่สำคัญนอกเหนือจากที่เราจะได้ไปไปวัดพระธาตุช่อแฮแล้วเราก็ต้องไปกิน
ถึงหลักเกณฑ์การให้คะแนนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่าได้เลยแล้วก็เดินทางพิธีกรก็อาจจะโจ๊ะโจ๊ะบริเวณด้านข้างเวทีกันก่อนสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับการแข่งขันนะคะ
อ่า
ยำส้มโอ
ของผู้ปรุง
จาก
รวมไปถึงผู้ช่วยปรุงมีความสะอาดและถูกหลักอนามัยครับอันนี้ที่สามนะครับนั่นก็คือรสชาติของอาหารนั่นเองนะครับสามสิบคะแนน
สิบ แล้วก็ความสะอาดนะคะของภาชนะต้องมีลีลา
เออ
ท่าทางเนี่ยคือแบบว่าปอกส้มโอไปตัวหมุนแอลไปตัวอย่างนะจ๊ะเต้น
เออ รวมไปถึงชมเชยสองรางวัลรางวัลห้าร้อยบาทครับ
ใช่แล้วค่ะดังนั้นนะคะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมสมัครทั้งห้าทีมนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมสมัครของเราในวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ได้นะ
ไม่
เออ
ต้องบอกว่าเต้นไปตัวหมุนแอลไปตัวนะจ๊ะ
ถูกต้องนะครับผมอ่ะตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งห้าทีมเดี๋ยวจะได้เตรียมความพร้อมนะครับผมแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ชมลีลาการยำส้มโอ